ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับ ผมก็ มาเลือกตั้ง แต่ว่าผมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ผมมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า แล้วก็มาปลูกต้นไม้นะครับ รอบนี้ก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับสำหรับ สอง วันนี้ นะครับ หลังจากที่ฝนตก อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็หน้าดินก็มีความชุ่มชื้นนะครับ แต่ว่าน้ำในคลองอะไรก็ยังไม่เยอะนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนนะครับ เป็นโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณของผม ตอนนี้ทำได้แล้ว สาม ปีนะครับ แต่ว่าต้นไม้ก็ ยังสภาพไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ก็มีปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ ต้นไหนที่ชอบดิน ที่นาของผมนะครับ ก็เปลี่ยนมานะครับ ปีนี้ปีนี้มาลงตัวที่ ต้นจานหรือต้นทองกวาวนะครับ ที่ ปลูกไว้ ปลายปลายฝนที่แล้วนะครับ รอดทุกต้นเลยนะครับ ปีนี้ก็เลยลงทองกวาวที่ทางเข้าสวนนะครับ ตรงนี้น่าจะ สิบแปดสิบเก้า ต้นนะครับ ก็ระยะห่างก็ประมาณสัก สาม เมตรนะครับ ก็ถ้าต้นจานเป็นดอกแล้วก็คงจะสวยน่าดูนะครับ ส่วนคลองของผมน้ำก็ มีแค่นี้นะครับ น้ำเก่ายังเหลือ ส่วนตรง คันคลองระหว่างคันนานะครับ ก็จะมีต้นจานต้นมะฮอกกานีนะครับ กฐินเทพานะครับ ส่วน คะนาของผมนะครับคะนาของผมก็ จัดหนักด้วยกฐินเทพานะครับ น่าจะประมาณสักเกือบ ห้าสิบ ต้น ก็ปลูกต้นอื่นไม่เหลือเลยนะครับ ปีที่แล้วผมปลูกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงคันนา แต่ก็ตายเกือบทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอากฐินเทพามาลง นะครับ เกือบ ห้าสิบ ต้นเลยนะครับ ดินก็ชุ่มชื้นนะครับ ถ้ามีฝนมาอีกนิดนึง พี่เขยพี่สาวก็คงจะ หว่านข้าวนะครับ ส่วนทางเข้าสวนก็เละนิดนึงนะครับ ต้นสะเหลานะครับ ต้นสะเหลากำลังจะแตกใบนะครับ ส่วนต้นนี้กำลังแตกใบนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ กำลังเป็นดอกนะครับ อันนี้เป็นต้นชงโค นะครับ อันนี้เป็นต้นสะเหลานะครับกำลังเป็นดอก ดอกสีม่วงสวยเลยนะครับ ดอกสะเหลา สะเหลาอินเทนินนะครับ ก็จะตระกูลเดียวกันนะครับ ใกล้เคียงกันกับตะแบกนะครับ ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนต้นไม้ของผมก็เริ่มแตกใบขึ้นมาเยอะนะครับ อย่างกระพี้จั่นหกต้นนี้นะครับ มาไม่ทันดอกเลยนะครับ ตอนนี้มีใบเขียวนะครับ ใบใบเขียวอ่อนนะครับกำลังขึ้นมาเลย นะครับ ก็เห็นลูกเป็นฝักก็มีนะครับ กระพี้จั่นนี่ถือว่าทนแรงมากนะครับ พอผมปลูกตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับ ผมซื้อเป็นไม้ล้อมมา สามปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ฝักกระพี้จันทร์นะครับ ต้องดูว่าจะสมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้าสมบูรณ์ก็อาจจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ กระพี้จันทร์นี่ดอกก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ กระพี้จันทร์เป็น ไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ส่วน ขวามือนะครับ ผมก็ เอามะฮอกกานีลงเลยนะครับ เพราะเห็นต้นมะฮอกกานีติดดีสุดนะครับ ตรง ตรง ตรงทางเข้า อันนี้เป็นต้นมะฮอกกานีต้นหนึ่งนะครับ ที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ต้นสูงอยู่นะครับ ก็มีมะฮอกกานีนะครับที่ลง ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ แดดกับครึ้มสลับกันเลย เมื่อวานนี้ครึ้มทั้งวันเลยนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตก เมื่อวานผมก็เลยถือโอกาสได้ปลูกต้นไม้เต็มที่นะครับ ก็เอามาทั้งหมดน่าจะร่วม สองร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ ก็ปลูกเต็มเลยนะครับ เพิ่งเสร็จตอนประมาณสี่โมงนะครับ ส่วนตรงริมบ่อของผมก็จะเป็น ต้นจานนะครับที่สวยๆนะครับ ก็ลงเพิ่มอีกสองต้น เดี๋ยวก็คงหามาเพิ่มนะครับ ต้นจาน ส่วนไม้ป่าก็น่าจะลง น่าจะเกือบ ห้าสิบต้นเหมือนกันนะครับ ลงเยอะเลย รวมๆแล้วผมลงอยู่ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ มีหลักๆก็เป็นต้นจานมะฮอกกานี แล้วก็ กระถินเทพานะครับ ที่ปลูก ที่ปลูกใน คะนานะครับ ส่วนตรงนี้ก็สภาพก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่สวนส่วนบนนะครับ ส่วนบนก็ ถือว่าปีที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ไม้ผลก็ตายเกือบทั้งหมดนะครับ เมล็ดผมก็อาการไม่ดีเลยนะครับ ใบร่วง นะครับ ส่วนอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะครับ เป็นอุโมงค์พยุงนะครับ ใบเขียวแตกออกมาแล้วนะครับกำลังสวยเลยนะครับ ใบเขียวอ่อนนะครับ สวยมากเลย ชอบบรรยากาศมากนะครับ ผมว่าถ้าฝนมาอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย คงจะเขียวชอุ่มเลยนะครับ ส่วนคลองตรง ที่จะทำเป็นสวนผลไม้ผมนะครับ ก็แห้งหมดแล้วนะครับ น้ำ ก็มีน้ำขึ้นมานิดนึงหลังจากฝนตกนะครับ ก็เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าก็จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ต้นสูงๆนี่เป็นต้นกระถินเทพา แล้วก็อยู่ริมบ่อก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ ก็เล็งไว้ต่อไปก็คือต้นมะพร้าวนะครับ ที่จะปลูก เพราะส่วนตรงเพราะสวนของผมตรงนี้นะครับ เป็นที่นาเดิมนะครับ แล้วก็ดินเค็มมากนะครับ คงเป็นต้นมะพร้าวกับกระถินเทพานะครับ ปลูกไว้ ให้ปรับดินก่อน ผมก็กระถินเทพามาลง สามสี่ ร่องตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มอีกร่องละ ห้าหก ต้นนะครับ สลับกลางนะครับ ต้นแดงต้นนี้นะครับ กำลังแตกใบเลยนะครับ สวยมากนะครับ ต้นตรงเลยนะครับ ต้นแดงต้นนี้นะครับ อันนี้ก็พยุงพยุงต้นนี้ก็น่าจะสามเมตรเข้าไปแล้วนะครับ ขึ้นมาถึงเนินดินนะครับ เนินดินสุดสูงสุดของสวนผม ต้นสูงๆนี่เป็นต้นตะขบนะครับ ผมก็ปลูกไว้ปีที่แล้วนะครับ ตั้งใจปลูกให้เป็นร่มเงาแล้วก็ให้เป็นอาหารนกนะครับ ตรงนี้ ส่วนร่องตรงนี้นะครับ วันนี้จัดหนักเลยนะครับ เมื่อคืนปลูกถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ตรงนี้ น่าจะประมาณสัก น่าจะเกือบ สี่สิบห้าสิบ ต้นเหมือนกัน ก็จะมีพยุงมะค่าโมงนะครับ แล้วก็ประดู่นะครับ ก็จะปลูกคละๆกันไปนะครับ เดี๋ยวมองกลับไปดูที่ทางเข้าแล้วก็บ้านผมนะครับ สภาพก็กำลังเขียวนะครับ ต้นไม้ ฝนมาอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ น่าจะติดทั้งหมดแล้วล่ะนะครับ ก็หวังว่าจะมีน้ำในคลองขึ้นมาบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อเก็บน้ำเล็กๆนะครับ น้ำยังเหลืออยู่นะครับ ก็มีปลาอยู่นะครับ ก็จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับที่เห็น นะครับ ภาวนาไม่ให้น้ำแห้งนะครับ ให้ฝนมาเร็วๆนะครับ เร็วๆแล้วก็หนักๆ ส่วนอุโมงค์ต้นไม้ส่วนบนผมนะครับ ใบพยุงกำลังแตกเหมือนกัน กำลังเขียวเลยนะครับ สวยมากเลย นะครับ ปีนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับ ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้พอสม ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ หลักๆก็จะเป็นต้นพยุงนะครับ ก็คงหาอะไรมาเสริมอีก สัก สิบยี่สิบ ต้นนะครับ ปลูกไว้ คละๆกันไปนะครับ อากาศครึ้มๆอยู่นะครับตอนนี้ ต้นขี้เหล็กต้นนี้สวยมากเลยนะครับ ก็ยังไม่มีใครมาเก็บไปกินเลยนะครับ ก็ปลูกไว้เผื่อได้เก็บไปกิน นะครับ วันนี้ผมก็เอาไผ่มาลงตรง ร่องสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ชำไว้ นะครับ อันนี้คือต้นไผ่นะครับ ผมชำไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ ตะพากล่าง นะครับ ผมก็เอา มะฮอกกานี เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอ ขออวดนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ก่อนนิดนึง กำลังสวยนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ร่องน้ำนะครับ เมื่อเช้าก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็ผูกเชือกต้นไม้นะครับ ตรงนี้ ตั้งใจว่าร่องนี้จะทำให้เป็นสวนป่านะครับ ต้นอะไรยังเหลือบ้าง อันนี้ต้นประดู่แดงนะครับ เหลือยังรอดมานะครับ ต้นประดู่แดง นะครับ ที่ผมบอกว่าต้นจานน่าจะ เหมาะสมกับดินผมที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ผมปลูกปลายปีที่แล้วนะครับ คิดว่าเขาตายหมดนะครับ แต่ตอนนี้ก็มียอดแตกขึ้นมาแล้ว ต้นจานนะครับ เล็งไว้แล้วปีนี้ หน้าแล้งถ้ามีดอกให้มัน สีส้มทั้งสวนเลยนะครับ กัลปพฤกษ์ก็ยังรอดอยู่นะครับ ส่วนต้นอื่นๆก็ ก็เขาก็จะ คือเขาก็จะแตกยอดขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเขาโดนแดดนิดนึง ยอดเขาก็จะไหม้นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนต้นนี้ อันนี้เป็นต้นอินทนิลนะครับ ช่วงหน้าฝนเขาก็ติดอยู่นะครับ แต่พอหน้าแล้งเท่านั้นแหละนะครับ ทุกอย่างก็จะกลายเป็น แห้งทั้งหมดเลยนะครับ ลองด้านล่างนะครับ วันนี้ อัดมะฮอกกานีเข้าไปนะครับ น่าจะเกือบ ยี่สิบสามสิบ ต้นนะครับ ตรงนี้ เพราะผมเห็นมะฮอกกานีส่วนบนนะครับ เขาติดนะครับ ผมก็เลย ใส่มะฮอกกานีตัวนี้ ผมไว้เป็นตะพักล่างนะครับ ตะพักบนผมเน้นเป็นไม้ดอกนะครับ ตะพักล่างก็จะเป็นมะฮอกกานีกับยางนานะครับ ไม่ได้มัดเชือก ไม่ได้ปักเสาเลยนะครับ น้ำในบ่อนะครับ ก็เริ่มลดแห้งลง นะครับ น่าจะสองเมตรกว่าแล้วนะครับ ที่มันลดลง ก็จะมีรูหนูนะครับ รูหนูพุก นะครับ ก็รอลุ้นว่าฝนตกตกหนักๆนะครับ ต่อเนื่องกันน้ำจะได้เต็มบ่อนะครับ ส่วน เพิ่มเติมในปีนี้ตอนที่ผม ขุดร่องหน้าสวนนะครับ ผมก็ทำเป็นฝายตรงนี้เป็นตะพักตรงนี้นะครับ กั้นน้ำไม่ให้น้ำ ไหลลงไปส่วนล่างทั้งหมดนะครับ อันนี้ต้นมะพร้าวนะครับ สวยอยู่นะครับตัวนี้ รู้แล้วนะครับว่ามันโดนอะไร นะครับ เห็นวัวเข้ามานะครับ ก็น่าจะโดนวัวกัดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะต้นจานนะครับที่โดนฝน แล้วก็แตกออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งใจจะเป็น ฝายกักน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ส่วนบนล้นลงมาส่วนล่างจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ คลองของผมนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงซ้ายนะครับ ก็จะเป็นพวกมะฮอกกานีนะครับ อันนี้เป็นต้นจานนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับปลูกปีเดียว ต้นจาน อันนี้เป็นต้นตะขบนะครับผมปลูกไว้เป็นร่มเงา แล้วก็เป็นอาหารของนกของปลานะครับ อันนี้ส่วนบนนะครับ มะฮอกกานีนะครับ ปีนี้สภาพก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ส่วนคันนาของผมนะครับหลักๆก็เป็นกระถินเทพานะครับ ระยะห่างเมตรหนึ่งเองนะครับผมปลูก เน้นติดไว้ก่อนนะครับ ส่วนมะพร้าวนี่ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอ ให้มันติดก็ยังดีมีความเขียวชอุ่มบ้างก็ยังดีนะครับ โชว์ต้นจานต้นนี้สิครับต้นนี้ก็กำลังแตกยอดนะครับสวยมากเลยนะครับต้นจาน ต้นจานหรือต้นทองกวาวนะครับเขาเขาเป็นไม้ประดับนะครับไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง นะครับ ดอกเขามีลักษณะเป็นดอกสีส้มนะครับเขาก็จะออกดอกช่วงหน้าแล้ง ช่วงเมษานะครับ ต้นทองกวาว หลักๆที่ผมเห็นเขาทำนะครับก็จะเป็นไม้ประดับที่ปลูกตามปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ทำเป็นไม้ล้อม แต่ของผมก็หลักๆก็คือตั้งใจที่จะทำเป็นไม้ประดับที่สวนนะครับ อันนี้ก็เป็นทองกวาวอีกต้นหนึ่งต้นจานอีกต้นหนึ่ง นะครับ มะฮอกกานีนะครับเห็นไหมครับผมปลูก น่าจะสองปีนะครับปีหรือสองปีนะครับก็ติด ผมก็เลยเอามะฮอกกานีนะครับมาปลูกไว้ตรงนี้ นะครับ เขาอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็ติดนะครับ ติดให้เป็นร่มเงา มีความเขียวขึ้นมาบ้างนะครับ โอ้โหแดดกำลังออกแดดกำลังจัดเลยนะครับ อันนี้เป็นทิวต้นจานนะครับ ตรงกลางผมก็หยอดพวกข้าวโพด แตงฟักทองไว้เผื่อติดนะครับ อันนี้เป็นทิวต้นตาต้นจานนะครับนี่ อาจจะสี่ห้าปีถึงจะออกดอกนะครับ เป็น เป็นเนินดินที่ผมถมขึ้นมานะครับ มองขึ้นไป จนถึงส่วนบนเลยนะครับ ถ้ามีน้ำแล้วก็ปลูกข้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะสวยมากเลย นะครับ ปีนี้ก็เห็นความเขียวชอุ่มขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ไม่แห้งแล้งซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก็คงเข้าไปเลือกตั้งแล้วนะครับ โอเคนะครับ การอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ